เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงสีข้าวในอำเภอประโคนชัยพร้อมเครื่องจักรและข้าวสารเตรียมส่งออกเสียหายกว่า 40 ล้านบาท ช่วงเช้ามืดวันนี้ตำรวจอำเภอประโคนชัยพร้อมรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำระงับเหตุเพลิงไหม้ซึ่งกำลังลุกไหม้เครื่องจักรสำหรับสีข้าวและลุกลามข้าวสารจำนวนมากภายในโรงสีข้าวบริษัทยูนิเวอร์แซลไรซ์จำกัดอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์โดยเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงนานกว่า 2 ชั่วโมงจากการตรวจสอบพบเครื่องจักรกำลังการผลิต 150 ตันต่อวันและข้าวสารภายในอาคารถูกเพลิงไหม้เสียหายเกือบทั้งหมด นายโชติพัฒน์บุญมาตรพัฒน์ผู้จัดการโรงสีบอกว่าก่อนเกิดเหตุนอนอยู่ที่บ้านพักอยู่ด้านหน้าและได้ยินเสียงรปภ.ตะโกนบอกว่าไฟไหม้จึงรีบวิ่งออกมาดูพบเพลิงกำลังลุกไหม้อาคารที่ใช้สำหรับสีข้าวซึ่งภายในมีข้าวสารข้าวหอมมะลิที่รับซื้อไว้เตรียมส่งออกได้รับความเสียหายกว่า 100 ตันจากการประเมินความเสียหายทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาทเบื้องต้นตำรวจคาดสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแต่ต้องรอผลตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่กองวิทยาการอีกครั้ง